ฮวงจุ้ยเที่ยงวันวันนี้ค่ะ ลูกศิษย์ ของท่านอาจารย์ในจังหวัดบุรีรัมย์ เชิญท่านอาจารย์มาดูฮวงซุ้ยให้ นะคะที่เห็น
เป็นยังไงนะ
ฮวงซุ้ย
เขาเพิ่งขุดได้ปีหนึ่งนะครับอาจารย์เขาเพิ่งขุดขยาย แต่ก่อนมันแค่แค่
ไปถึงนู่นเลยเหรอ
สุดนู่นเลยครับอาจารย์
อ้อมไปอีก
ครับ
ลักษณะนั้นใช่ไหมของเดิม
ใช่ใช่ครับ
มันเหมือนเป็นคูรอบรอบเมืองครับอาจารย์ครับ
ใช่แต่ว่าไม่ไม่ไม่ได้รอบตรงนี้เนี่ย
นั่นเลยเนี่ยครับ มันเป็นผังคูน้ำรอบเมือง
ถ้าเราอยู่นะ
อืม
อยู่
เราอยู่ตรงนี้
ตรงนี้ครับ อยู่นอกเมืองครับสมมุติว่าอันนี้คือในเมืองใช่ไหมครับมันเป็นเมืองโบราณนะ
อืม อืม
เราอยู่
แต่เราอยู่ข้ามฟากนอกเมือง
เรา เราอยู่นอกเมืองครับ
ครับ
อยู่ว่า ตอนนี้เหมือนที่เราอยู่เป็นอย่างนี้ครับ
อืม โอเค
ไอ้ข้างนู้นก็มีน้ำอีกเหรอครับ
ฮะ
ทางนู้นมีน้ำใหม่ครับทางนั้นขุดเอง
ไม่เคยเจอปลาที
อันนี้คือคือเฉพาะเราทำใช่ไหม
ใช่ครับส่วนตัวไม่ใช่ไม่ใช่หมายถึงฮวงซุยเนี่ยครับ
อืม รวมแล้วที่กี่ไร่
ตรงที่
แล้วของเรานี่ขุดน้ำเนี่ยน้ำไม่ไม่ล้อมใช่ไหม
น้ำไม่ล้อม
มีตรงไหนบ้างมีตรงนี้
ข้างนี้และข้างหน้าครับ
อ่า
อันนี้ที่เราขุดเนี่ยแหละเป็นอย่างนี้
อ่ะ
และถึงต้นไม้ใหญ่ๆเนี่ยนู่น ที่ของเรา
แล้วน้ำนี้ระบายเข้าออกได้เปล่า
เข้าได้ เข้าได้แล้วออกออกออกได้
มันจะมีบึงบัวข้างหน้าอีกอันหนึ่งครับ
อืม
แต่ที่น่าเป็นห่วงคือมันมีต้นไม้ใหญ่บนหลุม
ลองดูดิละแวกนี้มีภูเขาอยู่ตรงไหน
ไม่ไม่มีเลย มีบุรีรัมย์ที่เดียว
เป็นที่ราบมันไม่มีภูเขาเลยครับ
ใครสอนให้ทำซัวจึงอ่ะ
ก็ มันมันมันห้าสิบกว่าปีก่อนแล้วเนาะมันมีซินแสประจำถิ่นอยู่ที่เนี่ย
อ๋อประจำถิ่นใช่ไหม
ก็ทำกันมา
มันเป็นเนินอยู่แล้วใช่ไหม
ไม่เขาขุดขึ้นมาใหม่เขาลอกดินขึ้นมา
ไม่ไม่เป็น ตอนนี้เขาเอาดินมาพูน
แล้วมันเป็นสอง step ด้วยนะครับ
สอง step ใช่
เขาเรียกซัวจึงเหรอครับอาจารย์ครับ
เออ
มันคืออะไรครับ
ก็สร้างภูเขาขึ้นมาแล้วเพื่อที่จะใช้ข้างหน้าเป็นที่ฝัง
อ๋อ เราก็ไม่เคยได้ยินนะ
เออเพิ่งเคยครั้งครั้งแรก อย่างไรเพราะว่าแต่ก่อนเวลาตอนที่ท่านอาจารย์ไป
<laughs> ส่วนจึง ส่วนใหญ่เราไปดูสุสาน
มันก็จะเป็นมีภูเขาธรรมชาติ
ธรรมชาติหรือไม่ก็เป็นที่สำเร็จรูป
อ่า
เหมือนหมู่บ้านจัดสรร
ค่ะ
แต่ว่าน้อยครั้งที่เราจะมาดูที่เป็นเป็นส่วนตัว
อันนี้ facing อะไร
เอ่อสอง
สองสองห้า
เอ่อสี่สิบห้าครับ
สองสี่ห้า
ไม่ใช่ไม่ใช่ครับเป็น เอ็น อี ครับข้างหน้าเป็น เอ็น อี
อ๋อข้างหน้า เอ็น อี ข้างหลังเป็น
ครับ เอส ดับเบิลยู ครับ ข้างหน้าได้สี่ห้าครับ แต่ว่าที่เป็นห่วงคือไม้ใหญ่ สามต้นนั่น ใช่ไหม แล้วต้นยูคาด้วย
จริงๆมันปลูกไม่ได้ใครปลูกอ่ะ
คือสินแสที่ว่านะครับ พอพอสร้างเสร็จพี่ชายคนใหญ่มันมันไม่รุ่งมันไปรุ่งกับคนที่สาม พี่ชายคนที่สามรุ่ง
อ๋อ อ๋อ
คนใหญ่ไม่รุ่งทักที
อืม
เขาก็เลยแนะนำให้ปลูกต้นไม้
ไม่ใช่ตรงรอบๆนี้ไม่เป็นไรแต่ว่าไอ้บนบนหลุมอะครับ
ตรงนี้ไม่ได้ไง
เขา
เม็ดมันเหรอครับหรือว่า หรือว่ามีคนไปปลูก
อันนี้มันน่าจะเป็นเม็ดแต่อันนั้นเป็นของเก่าพวกไม้เก่า
ของเก่าคือตรงไหนคะ
นี่ต้นน้ำดำพวกนี้คือธรรมชาติ
อันนี้มันประมาณ
อันนี้อันนี้ก็เม็ดมาเกิดเองหรือเปล่า
ประมาณสัก ยี่สิบปีไหม
มีเม็ด
ใช่ครับล่ากมันไปไกลมาก งั้นมันจะแทงเข้าไปที่ที่โลหมดแล้ว เนี่ยมันจะมันเป็นคือข้อเสียหายอัน เขาห้ามลากต้นไม้แทง งั้นเนินเนินรอบๆหลุมเนี่ยจะต้องไม่มีไอ้มีไกลอย่างเงี้ยไม่ไม่เท่าไหร่ครับ แต่ว่าสามต้นเนี้ย
สามต้นเนาะ
สามต้นต้นต้นนู้นอาจจะหนึ่งต้นสี่ต้น
ที่ที่จะเอาออก
ไม่ เดี๋ยวต้องให้อาจารย์แนะนำ น้ำนี่ขังแบบนี้ตลอด
ไม่ครับ
ฝนตกเฉยๆใช่ไหม
ฝนตกช่วงอะไรกันไง
เราก็เราโม้กันต่อ เนี่ยเนี่ยเนี่ยเมื่อกี้เนี่ยอันนี้ที่อาจารย์พูดถึงตัวจึง
อืม
การทำ
มีสองชั้น
เอออันนี้คือตัวหลุม
อืม
แต่นั่นคือแทนภูเขาหลัง
ค่ะ
แล้วก็มีน้ำหน้าน้ำหน้าก็เป็นบึงบัว
ข้างหลังเท่าไหร่นะสองร้อย
อ๋อใช่ใช่
สองร้อยยี่สิบห้า
สองร้อยยี่สิบห้า
ครับ
อืม
ข้างหน้า
อ่ะ
ประมาณสี่สิบ
สี่สิบ
ถ้ามันตรงข้ามก็ต้องเป็นสี่สิบห้าใช่ไหม
สิบห้า
อ่ามันต้องสี่สิบห้า
มันมันก็แหว่งแหว่งหน่อย
ไม่ได้แหว่ง
ไม่ให้มันแกว่งแกว่ง
เพราะมันแกว่ง
มันมันตรง
วัดข้างหน้าว่าสี่สอง
มันไม่มีไม่มีที่
เนี่ยวัดตรงกึ่งกลางหน้า
หาล่มคุย
เออก็ประมาณสี่สิบอ่ะ เขาต้องเอาไปตัน
ใกล้ๆเลย
อืม
ตรงนี้
โดนแดดเลยค่อย
ของ ของพ่อนี่มีลูกลูกชายกี่คน
ลูกชายห้า
อืมอืม
แต่หกในคนแรกเสียเสียแต่อายุเล็ก
อืมอืมอืม
อ่า
ๆแล้วห้าคนที่เหลือ
อืม
แล้วตอนนี้ คนพี่ใหญ่นะเสียแล้วแล้วน้องเล็กก็เสียแล้ว
คนที่แปดก็เสีย
เหลือเหลืออยู่สามคน
สามคนนี้คือใคร
ก็คนที่สอง คนที่สาม แล้วผมคนที่สี่ลูกชายนะ แล้วทีนี้ลูกหญิงสองคน
แล้วน้องชายมีน้องชายคนใช่ไหม
ผมผมมีน้องชายคนหนึ่งเสียเสียแล้ว
แล้ว อายุเท่าไหร่
เสียตอนนั้นน่าจะสี่สิบกว่ามั้งหรือจะเกือบห้า
กี่ปีละ
ยี่สิบมั้ง ถึงนะ
ประมาณ
เกือบ สี่ศูนย์นะช่วงวิกฤตเศรษฐกิจ
ยี่สิบปีอ่ะ
ประมาณนี้แหละครับ
ยี่สิบ ยี่สิบหก ยี่สิบหกปี
ฆ่าตัวตาย
ฆ่าตัวตายตอนเศรษฐกิจสุดสี่ศูนย์นะ
ตอนนั้นคือมีหลุมนี้หรือยังคะ
มีแล้ว
มีแล้วเพราะมันเป็นอากง
เป็นอากง
หลุมมันมีธรรมชาติอยู่แล้ว
หมายหมายถึงว่า
หรือ
หมายถึงหมายถึงฝังอากง
ฝังยังฝังยัง
ตอนนั้นฝังอากงแต่ยังไม่ฝังอาม่านะครับ
อ๋อ ฝังอากงยังไม่ฝัง
แล้วอาม่าก็อยู่ที่เดียวกัน
อยู่ที่เดียวกัน
อยู่ที่เดียวกัน
ทำรอไว้หรือว่าทำใหม่
อันนี้อันนี้พอเตี่ยเตี่ยเสียใช่ไหมก็ก็เอาไป เอาไว้วัดก่อน ทำทำไอ้นี่ทำไอ้นี่เสร็จค่อยเอาเตี่ยลงมาฝังประมาณครึ่งปีอ่ะ
ครับ
ไม่แล้วแล้วของ
อาม่า
อาม่าทำไม่เผื่อเลย
อาม่าล่ะ อ๋อ
ทำเผื่อไว้อยู่นี่เลย
อยู่ข้างไหน
อยู่ข้างนี้
อยู่ข้างนี้เลยเหรอ
เอ้ยเอ้ยเว้ยผมจำผิดแล้วด้วย
ไม่ไม่สมมติว่าหัน
มันเข้า
หันไปทาง
มันอยู่ด้านนี้หรือว่าจำมันห้าสิบปีสี่ มันน่าจะ
จำไม่ได้
มันจะจำไม่ได้แต่ว่าเอ๊ะหรือหรือว่าอยู่ฝั่งนี้
มีความรู้สึกว่าอยู่ทางโน้น
ครับ
พอเวลามองเข้าไปคือเหมือนอาม่าอยู่
อยู่ไปทางน้ำใช่ไหม
คือคือหลุมนั้นทำไว้แล้วใช่ไหม
ครับครับใช่ ทำให้แล้ว
ตอนที่ทำทำ หลุมไว้แล้วเนี่ยมี สิงแสดูให้ป่ะ
มี ตอนทำหลุมไว้อะ
อ่า
ชิ้นแสเข้ามาทำไปหมดเลยนะครับตั้งแต่ครั้งแรกเลยนะ เอายาวเฟื่อยเลยก็ อายุ ชินแสเราซิงแส
อ่า
เรายาว
คนละเสีย
เขายาวเฟื้อย
เอายาวผมขาว แล้วก็คนแก้ไขก็อีกคนหนึ่งอีก เพราะว่าชินแสคนนั้นเสีย แล้วทำแล้วรู้สึกว่าพี่ชายคนใหญ่เขาเป็นคนจัดการหมดมัน มันไม่ค่อยดีนะ มันมันหนัก ยิ่งมันหนักเกินเกินไปบ่นให้ชินแสฟังว่าโอ้โห จะไม่ไหวแล้วอย่างนี้นะ
กี่ปีถึงได้ถึง กี่ปีถึงได้ทำใหม่
ก็ น่าจะ
ที่มาชี้บ้านให้เราเนี่ยค่ะ
ยี่สิบ นะ
ที่มาชี้บ้านให้เรา
เออใช่
ใช่เราได้พื้นที่ สองห้าสี่เจ็ดก่อน
คนที่ทำบ้านคนที่
ที่มาชี้ที่บ้านที่จะเป็น
ชี้ที่
ที่ให้สร้างเฉยๆแต่ไม่ไม่เขา
ตรงนี้ค่ะ
ไม่ไม่ไม่ได้บอกอะไรเลยที่ให้สร้าง
ไม่รู้บอกหรอก ไม่ได้บอกอะไร
ก่อนสองห้าสี่เจ็ดนะคะอาจารย์
ให้มา เออ
ไม่แล้วที่ที่ให้ปลูกนี่ปลูกแค่ไหน
เขาก็เขาบอกให้ปลูกขยับด้านหน้าไปเรื่อยๆจากนี่มาก็มาช่วงนี้
ถึงตรงนี้นะครับ
อ่า
แล้วก็ไปทางโน้น
แล้วแล้วทางนู้นอ่ะ
ทางโน้นมันซาปัง
มันมีธรรมชาติอยู่แล้ว
มันเขามีธรรมชาติอยู่แล้วเขาว่าได้อยู่แล้ว
ไม่ ไม่ได้ปลูกเพิ่มเลยทางนู้นมันงอกขึ้นของมันเอง
ไม่ไม่ไม่ต้องทำ เขาก็ดีของเขาอะ
ต้นไผ่
ปลูกอยู่ข้างเดียว
ครับ ดินก็มาถมอยู่แต่ทางด้านนี้แหละให้มันสูงขึ้นอ่ะเพื่อให้สู้กับทางด้านสามได้ซาตั้งได้อย่างเงี้ย
อืม
อืม
เขาว่านะ
ทำชั้นสองก็ทำห้อง เขาก็ทำชั้นสองเนี่ยครับอาจารย์
อะ
ที่ทำที่ทำชั้นสอง
เดิมเดิมคือเตี้ยกว่านี้
เตี้ยกว่า
แล้วให้พูนเพิ่มข้างหลังอีก
ใช่ครับ
อีกลูกหนึ่งใช่ไหม
ภูมิภูมิเพิ่มข้างหลังนี่ตอนลูกสาวเขาเป็นสาวแล้วนี่
ครับ
เนี่ย เขาก็มาทำมาเปลี่ยนสูงเลย สูงลูกสาวก็ได้แต่งงานกับคนลำลำเลยไปเลย แล้วก็ ขึ้น
อ่ะแล้วเราเป็นไงอ่ะ
เราก็เรื่อยๆคนที่สี่ตามไปเรื่อยๆคนเล็กเสียแล้วไง
แล้วคนเล็กล่ะ ไม่ตอนอยู่อ่ะ
ตอนอยู่
ล้มละลาย
ตอนอยู่มันมันมันมาหนักตอนปีสี่สิบไงตอนเศรษฐกิจสุดอะนั่นแหละ
อ๋อ
หมดเลยคือเขาทำงานใหญ่นะ เขาเขาเปิดงานใหญ่โตเลยแหละพอพอสี่สิบนี่รู้สึกว่าสสเขาจะเลือกตั้งไม่ได้มันก็ไปไปตามสส
แล้วมีผู้หญิงกี่คนในบ้าน
ผู้หญิงในบ้านคนที่สอง
สองคน
ก็คนคนแรกสองคน ผู้หญิงคนที่สามกับคนน้องผมอีกคนหนึ่ง
ตกลงผู้หญิงคือคนที่สาม
คน
คนคนที่สามนี่พี่สาวผม
พี่สาวคนโตของบ้าน
อ่า อยู่ลำดับที่สาม
ใช่ลำดับที่สามจะถือว่าเป็นพี่สาวคนโต
เออ เออแต่เป็นน้องผมอีกคนหนึ่ง
อ่า แล้วก็มีน้องอีกคนนึง
ครับ
คือมีผู้หญิงสองคนในบ้านโอเค
อ่า
คนที่สาม
คนที่สามกับคนที่ห้า
คนที่สามเป็นพี่สาวคนโต
ใช่
คนที่สามคนที่ห้า
ไม่คือเรียกเรียงตามนี้เลยมีแปดคนใช่ไหมคะ
ค่ะ
ถ้าเสียคนหนึ่ง
มีทั้งหมดแปด
นับหมดเลยนับหมดเลยนับหมด
นับหมดเลยนับหมดเลย
นับหมด
อ๋อ
คนที่ว่าอะไร
นี่ไงมีทั้งหมดแปด
น้ำหมดก็เสีย
นับก่อน
เรียงตามนี้เลย
แล้วผู้หญิงเป็นไงบ้าง
ผู้หญิงสองคน
ดีทั้งคู่เลยเนี่ย
ฮะ
ดีทั้งคู่
ผู้หญิงนี่
ดี
ผู้หญิงดีดี
วสิคนที่สี่กับคนที่เจ็ดใช่ไหมคะ
ดีใช่ไหม
ดีมากเลยนะเพราะว่าลูกเขารับราชการหมดเลยมีแต่ระดับหมอทั้งนั้นเลย
เป็นเป็นหมอทั้งบ้านเลยนะคะ
สามหมอ
อ๋อ
แฟนเป็นหมอแล้ว
เป็นหมออีก
เมียก็เป็นหมอ
ก็ลูกลูกชายเป็นหมออีกสามคนค่ะแล้วก็มีสะใภ้เป็นหมออีกประมาณน่าจะสามคนอย่างเงี้ยค่ะ
และหมอเก่งๆด้วยหมอเก่ง
อืม
เป็นหมอทั้งบ้านเลย
ด้วยนะ
อืม
เรียนเก่งด้วย
ค่ะ น่าจะหมอ
ถึงว่า
แล้วตรงนี้จะให้ทำอะไร <coughs>
ให้ดู
ดูว่ายังยังอย่างของปุ้ยอะค่ะเป็นเป็นเป็นรุ่นหลานแล้วนะคะ
ว่าเมื่อไหร่คนที่สี่จะรุ่ง
ไม่มันมันเป็นรุ่นแล้วรุ่นเราหมดแล้ว
อาจารย์ มันเป็นรุ่นหลานที่ที่กำลังทำงานแล้วเพราะว่ารุ่นนี้เขาก็อายุ
อ่าอ่า
ขอวันเดือนปีเกิดพี่ชายจำได้ไหมรู้ไหม
เกิดปีลิงอะค่ะลิงเป็นลิงลิงไหนนะลิงลิงไหน
คนโต
สองสี่เก้าเก้า
ลิงสอง
สองสี่เก้าเก้าป่ะ
ลิงสอง
ไม่ใช่
จำได้ว่าเป็นลิงสอง
ถ้าลิงสองไม่ใช่สองสี่เก้าเก้า
ป้าเกิดอะไรเก้าเจ็ด
เก้าเจ็ดผมเก้าเจ็ดเป็นมาเมีย
เขาเขาเป็นพี่ป้าสีลิง
สองสี่เก้าเจ็ดโอ้โห
ตัวใหญ่ เยอะกว่านั้นนะคะเป็น
ก็ต้องย้อนกลับไป
ย้อนกลับไปหลายปี
เป็นเป็นลิงอะค่ะรู้จำได้ว่าเป็นลิง
สองสี่แปดเจ็ด
สองสี่แปดเจ็ด
ค่ะน่าจะประมาณนั้นเพราะว่าป้าเก้าเจ็ด
แปดเจ็ด ถ้าสองสี่แปดเจ็ดก็เป็นหนึ่งสองครับ
ป้าลิงสองค่ะอาจารย์
แปดเจ็ดใช่ครับ
อ่ะโอเค
อ๋อเขาถึงรุ่งไงว่าสร้างยุคสองใช่ไหมคะ
ไม่จำปี
ไม่
สร้างอิงสองป่ะคะ
หมายถึงคนแรกที่เสียชีวิตไปแล้วเหรอ
ใช่ค่ะเป็นลิง
ไม่ได้เสียแล้ว
ลูกลูกชาย
คนแรกที่
แต่ไม่ไม่ใช่
เราไม่รู้ อ๋อคนแรกไม่ใช่
ไม่นับสร้างนับฝัง
ไม่ไม่นับคนที่เสียคนแรกอัน
อ๋อนับ
ค่ะ
นี้ก็คือที่คน
ค่ะ
ต้องเป็น
โต
นับยุคที่
พี่ชาย
คนที่สองแหละ
ฝัง
ค่ะเป็น
เป็นคนที่สองพี่
นับนับ นับเปิดใช้งานเหมือนเหมือนบ้านสร้างเสร็จคนยังไม่เข้าอยู่
อ๋อเหมือนบ้าน ถ้าคน
ลูกคนที่สองอ่ะไม่นับคนที่เสียชีวิตตั้งแต่เล็กๆอ่ะ
พี่ชาย
เขาเข้าเขาเข้ายุคหก
คน number สองอ่ะพี่
คนที่มีลูกสาวที่มีภรรยาสองคนเนี่ย
ใช่
ใช่ใช่ค่ะ
ใช่
เข้ายุคหก
คนที่เกิดปีสองสี่แปดเจ็ดใช่ไหมที่ว่าปีลิง
ลิงสองค่ะเป็นลิง
ครับน่าจะใช่
อ๋อ
สอง
อ่ะน่าจะใช่
เขาฝังตอนยุคหกเพราะฉะนั้นก็คือเริ่มนับตอนยุคหก
อืม บ้านเป็นสองเวลาเป็นหก แต่ที่นี่
อ๋อก็เป็นเหอทู่
เสียเพราะเสือ เสียอย่างแรงเลย
เสือเป็นน้ำ
คนคนมังกรมันใหญ่กว่าก็เลยค่อยปักได้
ไม่มัง ก็มังกรมันไปทุ่งไง
ครับ
เสือเป็นน้ำใช่ไหม
อืมแล้วมันเป็นน้ำเป็นเป็นเป็นน้ำแบบน้ำใกล้แต่ว่า ก็ก็ตามสภาพอ่ะ เขาไม่ได้ดูแลรักษาไง มันก็เลยไม่รุ่งเพราะว่าที่มันเป็นคุณกับผู้หญิง ทั้งทั้งทั้งเนี่ยชัยภูมิอ่ะแล้วก็ทั้งตัวที่ทิศที่ทิศที่อิงทิศที่ประจัน ทีนี้ทิศที่ที่อิงเนี่ย มันเป็นสองทิศที่ประจันเนี่ยมันเป็นแปด ก็ลูกคนสุดท้าย ของอากงอ่ะ ก็คือคนที่ฆ่าตัวตาย
ลูกคนเล็กเนี่ยนะครับ
อืม
ผู้ชาย
เพราะว่า
บ่อ
น้ำนี่ก็มีอยู่เดิมใช่ไหม
ครับ
คือเขาให้เขาให้ขุดหรือว่ามันมีอยู่เดิมด้วย
บัว
บึงบัว
ก็ก็ก็
มีอยู่เดิมแล้วก็คุณขยายอีก
ขยาย
มีอยู่เดิมอยู่แล้ว
พยายามให้มันสวยงามทำนองนั้นแบบ
อืม
แต่เก่าเขามีที่ไปดูแบบตัวอย่างที่อื่นเข้ามาเขามีเขามี สระแบบวงพระจันทร์อยู่
ใช่แต่ว่าไม่รู้เรื่องทิศใช่ไหม
ครับ
เอาเอาฟอร์มเข้ามา
อ๋อครับ
มันเป็นทิศดินใช่ไหมครับ
ไม่มันเป็นทิศมันเป็นทิศที่ ลูกคนเล็กอ่ะ ลูกผู้ชาย
เป็นอี
แอนนี่ จะเสียหายเพราะว่า ดินน้ำพิฆาต
น้ำที่พาดดิน
แล้วก็เนี่ยที่ไม่รุ่งแล้วมารอปลูกต้นไม้ก็เพราะว่ามังกรมันเสียหายไง พอปลูกเข้าไปเนี่ย มันก็จะแข็งแรงขึ้นแต่ปัญหาประเด็นคือมัน work มัน work ผลดีมันจะเกิดแค่ยุคสอง มันมีสองเวลายุคสองก็คือทิศอิงของมัน เขาเรียกว่า รุ่งเรืองที่รุ่งเรือง ย้อนกลับมารุ่งเรือง แล้ว คนเนี่ย จะรุ่งเรืองอีกทีก็คือยุคหกเพราะว่ามันเริ่มเปิดเปิดใช้ยุคหก
เหอทู่ด้วย
สองหมื่นก็ให้เขาหักเอา
มันก็จะเป็นอย่างนั้น แค่สองยุคแต่ว่าถ้าถ้านับยุคจริงๆคือฟ้าดินมนุษย์อ่ะ เขาเขาเปิดเขาเปิดเวลาเขาตอนหก
แค่นี้ก่อนเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวปีตุลาเดี๋ยว
ถือว่ามันเป็นเลิก เริ่มนับ แต่ตัวตัวที่อ่ะมันเป็นสอง
อ๋อ ค่ะ
มันก็โอเคอ่ะสองหกมันก็อยู่ได้ในระดับหนึ่งแต่ว่า มันจะไปลงที่ ลูกชายคนเล็กสุดท้ายเนี่ยจบ แล้วมันก็จะขยับไล่ตามขึ้นมาอีกซึ่งต้องระวัง
คนที่เจ็ด คนที่
สมมุติว่าเคยมีห้าคน สมมุตินะมีห้าคน คนที่ห้าไปแล้ว
อ่า
มันก็ขยับขึ้นมา
เหลือคนที่ ไล่ขึ้นไป
คนที่สี่คนที่สาม แต่ว่าทั้งหมดเลยเนี่ยโดยประมาณเนี่ยมันจะเกิดกับผู้ชาย
ก็คือ
ที่ตรงนี้เป็น เป็นที่ที่เป็นคุณกับผู้หญิง โดยหลัก อืม
ใช่ ร้านผู้หญิงเก่งหมดเลย
เก่งหมดเลย
ร้านผู้ชายไม่ได้เรื่องเลย
ก็ก็มันไม่เป็นคุณกับผู้ชายไงเพราะว่ามันผิดเวลาอีตอนที่ที่สร้าง อีตอนที่สร้างเขาเขาไม่ได้ เขาไม่ได้คำนวณในเรื่องของเวลา นะอีกอย่างที่ที่มาพอกขึ้นไปอ่ะเราจะเห็นว่าสังเกตไว้มันจะเหมือน ฮกที่บ้านภูเขา
ครับลงขึ้นมา
เป็นภูเขาบนภูเขา แต่อย่างนี้เขาเรียกจ่อซัว
อืม
มันก็ได้แต่ว่าพลังมันอ่อนซึ่งเวลาพอทำแบบเนี้ยมันก็จะเหมือน ฉินซี ภูเขาทั้งลูกที่เราเห็นนะก็คือเอาดินมาถม
ขึ้นมาฝังสุสาน
อ่ามันไม่ใช่
สร้างขึ้นมา
ไม่ใช่ธรรมชาติ
ไม่ใช่ธรรมชาติ เพราะนั้นเนี่ยพลังมันจะทรงตัวอยู่แค่
ช่วงหนึ่ง
ยุคเดียว หนึ่ง generation
ยุคหนึ่งหรือว่าหนึ่งรุ่น
หนึ่งหนึ่งหนึ่งรุ่นแต่ว่า
หนึ่งรุ่น
ก็คือในรุ่นของป้าใช่ไหม
ก็ยุคนึงแหละประมาณยี่สิบปี
อืม
หนึ่งรุ่นแต่ประมาณยี่สิบปีเอง
เขาเขาทำให้ในความมุ่งหมายของพี่ชายคนโตเขาจะทำให้ลูกสาวมั้ง ไม่ให้ลูกสาวเด็ดหรือเปล่าที่ว่าทำขึ้นไปสูงๆอ่ะ
ไม่รู้ว่าใคร อันนี้อันนี้เป็นกลางๆก็คือลักษณะของมันมันก็จะเป็นจ่อซัวจะเป็นผู้หญิงผู้ชายก็คือจ่อซัว
ครับ
แต่ว่าใครได้รับมากกว่าใคร อืมเพราะฉะนั้นในที่สุดเนี่ยพอ เมียเนี้ยมีน้ำ
น้ำใหญ่
น้ำใหญ่เนี่ย
ครับ
มันก็จะกลายคือข้างเนี้ยยังไงก็มีไม่ได้ยังไงก็ต้องมีไม่ได้แต่พอมีเสร็จแล้วเนี่ย
ของเสือ
สุดท้ายเวลาที่ลงเนี่ยมันจะจบลงด้วยล่มจม
เป็นน้ำเสีย
อืม
ขาดทุนมหาศาลนะ อืม
เพราะว่ามันมีตั้งแต่โอ้ย
ยิ่ง
ตั้งแต่แรกอยู่
ดึกดำบรรพ์แล้ว
ยิ่งยิ่งใหญ่ยิ่ง
แล้ว
อืม
ยิ่งดียิ่งยิ่งเสียหายมากคุณสารคือสมัยเมื่อก่อนมันเล็ก
อืม
มันดีกับผู้หญิงไง ผู้หญิงอาจจะดีผู้หญิงอาจจะ take power อืม
จริงๆตอนมาทีแรกๆมันมันได้เดินข้ามมา
มันไม่ใหญ่ขนาด
<laughs>
มันไม่ใหญ่ขนาด
นี้ใช่ไหมคะตอน
ไม่ใหญ่
นี้
แรกไม่ใหญ่
ครับ
ก็
อ๋อ
ทีนี้
ไปขยายมันซะสิ
เดินข้ามมาได้
มันขยายมาสามรอบแล้ว
มันเดินมันขยายหลาย
เออ
มันเป็นมันเป็น
รอบแล้ว
ยิ่งใหญ่เท่าไหร่ก็ยิ่ง
งานหลวงเขาขยายอ่ะ
ยิ่งใหญ่มันมีหมดเวลาของมันไง
ความหลวงเขาขยาย
มันคือมันคือมันคือลักษณะที่สภาพแวดล้อมมันเปลี่ยนแปลงครับมันก็เลยทำให้มันมีผลกระทบ
อืม
อย่างนี้แต่สมมติถ้า สินแสเก่งๆเหมือนเหมือนบ้านหมอเนี่ยหมอหมออีกหมอหนึ่งเนี่ยนะ เขาก็จะบอกเลยว่าอีกหกสิบปีให้ไปตามหา อาจารย์มาใหม่เพราะว่าที่นี้ใช้ไม่ได้แล้ว
สั่งไว้เลย
สั่งไว้เลยว่ามันจะเสียหายเพราะว่าน้ำน้ำมันจะแห้งลงไป
อืม
อาจารย์ก็ไปแก้ย้าย ย้ายย้ายให้ใหม่แต่ว่านั้นมันคือถ้าอาจารย์ไม่ค่อยอยากไปแตะเพราะว่ามันมีมันมีผลกระทบกับหลายตระกูล เดี๋ยวมีพี่มีน้องใช่ไหมครับแล้วมันตีกัน อย่างเงี้ย
คือ
ทาง
มันไม่ได้เห็นด้วยพร้อมกันหมดอ่ะ แล้วเสร็จแล้วเราคนแนะนำมันจะโดนไง เออมันก็จะกลายเป็นอย่างนั้น
เกิดอะไรขึ้นเลย
เออ
ใช่เดี๋ยวไปเข้าข้างคนนู้นเข้าข้างคนนี้
คือ คืออันนี้ถ้าเราเรามาแตะเลยเนี่ยคนที่สองไม่ยอมเลยพี่ชายคนที่สอง
ถูก
อ่าก็ใช่
แล้วพี่ชายคนที่สามยังมียังมีพี่สะใภ้คนใหญ่ที่เก่ง
คือคือที่นี่ที่นี่นะที่นี่นะ
ไม่ยอม
โดยภาพรวมเนี่ยถือถือว่าได้ยี่สิบปีนะ ของยุคแปดนะ โอเค โดยรวมๆแต่ไม่เท่ากัน
อืม
ขึ้นอยู่กับดวงแต่โดยภาพรวมบอกหมายถึงว่า ลูกของคนคนเนี้ย ในตระกูลเนี้ยอืม แต่ว่าผู้หญิงจะปังกว่าผู้ชายเนี่ยจะลำบากแล้วคนสุดท้ายเนี่ยจะแย่
ถ้ามีลูกชายคนเดียวอย่างนี้เหรอคะอาจารย์หมายถึงว่าอย่างหลาน
มันก็รับรับหมด ก็รับหมด
ก็รับหมด
คนมันไล่ไปเหมือนที่
ได้ทั้งดีได้ทั้งเสียเลย
เออ เหมือนที่เวลาอาจารย์เขาเขาไล่ลูกอ่ะ
ค่ะ
พอมันเป็นคนโตใช่ไหมเป็นคนคนรองแล้วคนเล็ก ทีนี้ถ้ามีแต่คนโต
อ่า
คนโตก็รับทั้งสามตำแหน่งเลยเพียงแต่ว่าพอมันรับสามตำแหน่งมันก็ออกช้า
รับหมดเลย
มันมันเข้าไปแล้ว
มันแทงไปแล้วเหรอครับ
มันแทงไปแล้ว
ใช่ใช่เนี่ยอันนี้อันนี้ก็เป็นอีกอีกเหตุผลหนึ่งที่ที่ท่านอาจารย์ทำแซกีให้ เพราะว่าไม่ไม่ไม่มาเน้นเอาเอาเอาที่ที่เดิมแล้วเพราะว่ามันแตะไม่ได้ อาจารย์ก็เลย
เคยน้ำท่วมไหม
ประจำเลยครับอาจารย์
มันมันต่ำ
ท่วมถึง ถึงตรงนี้แล้ว
นั่นแหละ เพราะว่า เดิมทีเดียวที่ตรงเนี้ยมันต่ำแล้วมันเป็นมันมันเหมือน
ครับ
เลนอะ
ครับ มันน่าจะเป็นทุ่ง
เป็นหนอง ซึ่งปกติจริงๆเขาห้ามปลูกห้ามห้ามห้ามสร้าง
แต่จริงๆแล้วที่ตรงนี้มันมันจะเป็นมันมันจะเป็นเนินอย่างเงี้ยเหมือนดอกบัวถ้าเอาเอาเอาดอกบัว วางไว้อย่างเงี้ยมันจะเป็นอย่างนี้ ไอ้ไอ้ตรงตรงตรงนี้น้ำไม่ท่วมหรอกตรงตรงนี้ตรงนี้
ใช่แต่ข้างล่างข้างล่างอะ
แต่เราถถข้างล่างแต่ข้างล่างเนี่ย
น้ำมันไปแล้ว
ใช่
มันซึม
อาจารย์ก็แกก็เลยว่าเออหน่วย
มันซึม
หน่วยห้อยตีว่าเฮ้ยอะไรเขา
อาจารย์ค่ะขอคำแนะนำดีกว่าค่ะทีนี้กรณีอย่างนี้คือลูกชายคนเล็กไปแล้วต่อไปก็คือเป็นป้าไหมคะจะทำเราจะทำอะไรดีคะ
มันล่นไง
ไม่ไม่ต้องทำแล้วเพราะว่าเพราะว่ามันจะเจ็ดสิบแล้ว
ทำอย่างอื่นเสริมเอาดีกว่าทำตัวเองทำตัวเองดีกว่าทำตัวเองให้แข็งแกร่ง
ลูกๆไงลูกๆเอาเอาเอาให้ถึงลูก
ทำตัวเองให้แข็งแกร่ง
ไม่ อีกอย่างหนึ่ง นอกจากปลายกลางปีที่แล้วกลางปีที่แล้วนะ ที่ตรงเนี้ยไม่ให้คุณให้โทษ
มันเปลี่ยนยุคละ
ทั้งทั้งอันเนี้ยรากแทงฐาน สามต้นเลยเพราะระยะที่ห่างออกไป safe safe เลยต้องยี่สิบเมตร นี่
ไม่รู้นะ
นี่มันไม่ถึงอะ อย่างมากก็แค่ สักหกเมตรแปดเมตรเอง
ต้นไม้มันสูงมากมันมีราก
แล้วต้องตัดออกไหมครับอาจารย์
ๆตัดไม่ได้แล้วมันไม่มีประโยชน์
ไม่ทันแล้วแทงไปแล้วแทงแล้ว
มันแทงแล้ว
ก็ไปทำตัวเองให้แข็งแรง
ทำตัวเองแข็งแรง
อืม เพราะฉะนั้นไม่ไม่
พลังตัดสินใจเอาพลังอื่นมากลบ
ใช่
เพราะว่าตอนนี้ตอนนี้ที่นี่ที่นี่ถ้านับ นับบ้าน นับดิน
ครับ
นะนับดิน ถ้านับดิน เอ่อ ก็เป็นไฟเผาดินแห้ง
ก็
บ้านสองยุคเก้า
อืม แต่ถ้านับยุค หรือฟ้าเข้ามาตอนหก
อืม
ณตอนนี้เก้า
มรณะ
มรณะ
อาจารย์คะสมมุติในอนาคตแล้วแบบว่าพี่ไม่อยู่แล้วถ้าเกิดว่าคุณคุณเขาเหลืออยู่คนเดียวคือควรจะทำยังไงสมมติมีอำนาจตัดสินใจ
ไม่เราเรา
เหมือนอาจารย์บอกว่าไม่ต้องไม่ต้องไปใช้เลยก็ไหว้เป็นปกติแล้วก็ไปทำอย่างอื่นดีกว่า
ใช่
ต้องเอาขุดขึ้นมา
มัน
เผาอะไรไหม
เราไม่รู้ว่าเมื่อไหร่ไงแต่ว่าในเนี้ยนับตั้งแต่ปีที่แล้ว
เขาไม่ยอม
ไม่สมสมมติว่า
มาเนี่ย
ถ้าเหลือคนเดียว
พี่ถ้าพี่เขามีอำนาจ
อ๋อแล้วคนเดียว
วันนั้นค่อยว่ากันอีกที
ตัดสินใจแล้วอะ
ใช่แต่ว่า มันไม่รู้ว่าเมื่อไหร่แต่ว่าตอนเนี้ย มันเข้ามาแล้ว แล้วเราเราก็ ถามว่าคำนวณได้ไหมว่าจะเกิดคำนวณได้แต่ว่าเขาห้ามห้ามพูด
อืม
มันก็ยังไม่ทำอะไรไม่ต้องทำอะไร
เออ คือรู้ว่า ปีไหนช่วงไหน มันได้แต่ว่าเขาไม่ให้บอกเพราะว่ามันไปสร้างภาระสร้างความกังวลสร้างอะไรต่างๆ
อืม
ก็ไปทำอย่างอื่น
เป็นข้อห้ามไม่ไม่ให้ทำนาย
ทำอย่างอื่นเสริมพลังเอา
คือแค่แค่น้ำท่วมนี่ก็ถือว่า
ไม่ได้แล้ว ไม่ได้แล้ว
ไม่ดีแล้ว
ต้นไม้ก็ไม่ได้แล้ว
แต่ยังอาศัยว่าทิศทางมันแรงพอ อ่ะ ได้ทิศทาง กับได้ผนังที่เขาทำเอาไว้แข็งแรงพอเป็นแต่เพียงเราไม่รู้ว่าตอนนี้แทงหรือยังแต่ถ้าใกล้ๆแบบเนี้ยโอกาส
อืม
มันสามต้นอ่ะมันต้องมามันมันต้องมาสัก มาสักต้นหนึ่งอ่ะ
อืม
สามสี่ต้น
อืม ไม่ต้องมีอะไรเพราะว่ามันปรับอะไรไม่ได้อยู่แล้วไงก็แค่ บูรณะทำให้ดูแลให้มันสะอาดเป็นเรียบร้อยไม่ให้แตกไม่ให้ร้าวแค่นั้นเองแล้วก็ต้นไม้ก็พยายามควบคุมมันหน่อยทิมทิมมันอะไรที่มันปลิวไปงอกมันจะขึ้นต้นใหญ่ก็เอาออกนะ
นี่คือโดยรวมโดยโดยรวมส่งผลดีมา ยี่สิบ ปีโดยเฉลี่ยถ้าเทียบกับ คนอื่นนะ คนทั่วไปนะถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดี อืมแต่ว่าในระหว่างเรากันเอง พี่น้องกันเองมันจะมีดีมีเสีย แล้วเรื่องราวมันเกิดมันจะเกิดกับใคร มันจะไม่เท่ากัน
อืม
เพราะต้นทุนมันไม่เหมือนกันกับตำแหน่งเนี่ยสำคัญฮวงซุยนี่จะนับตำแหน่งเลย ลูกคนไหนผู้หญิงผู้ชาย ยังอยู่ในรายละเอียดอีกที่ว่าตอนฝังฝังยังไงอีกทีนี้เราเราไม่เห็นไงเราได้แต่ ประมาณประมาณการเอาจากสภาพแวดล้อม
อืม
เพราะนั้นก็ บอกได้แต่ว่า ในยี่สิบปี สี่สิบปี ในสี่สิบปี นับจาก ปีที่แล้วไปปีที่แล้ว ไม่จะไม่ดี ซึ่ง ไม่ดีนี่ ที่จะเห็นชัดเจนคือปีหน้า นะ
อาจารย์ก็ถามถ้าสมมติว่า ของ ของอาอาอีผมอ่ะ น้องแม่นะ ลูกชายเขา เพิ่งเพิ่งทำเสร็จแบบนี้ไม่นานสิบกว่าปีแล้วเขาเขาขุดออกมาหมดเลย
ฮวงซุยหรือแซกี
ไอ้ฮวงซุยอ่ะ
อ่ะ
ไอ้สิบกว่าปีเนี่ยเขาเอามาเผาหมดเผาเลย
เอาเผาแล้วหมดจบกัน
นึกออกไหมครับไม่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 ส่งผลให้ลูกหลานนะครับไม่ทั้งไม่ทั้งไม่ไม่ดีแล้วก็ไม่
เพราะมันไม่มีตัวเชื่อมแล้ว แต่ฮวงซุยเนี่ยนะต้องบอกก่อน
ไม่เราก็ เราก็งงๆเนาะเราไม่รู้เรื่องนะ
คือคือฮวงซุยเนี่ยต้องบอกก่อน มันไม่ได้ดีตลอด มันเนี่ยที่เนี่ยถ้าจะดีอีกทีนึงเนี่ยคือสี่สิบปีข้างหน้าแล้วแล้วก็จะดีอีกอีกช่วงหนึ่งเท่านั้น อ่ะมันไม่ได้มันไม่ได้ตลอดเพราะว่าชัยภูมิที่นี่มันไม่เป๊ะมันเป็นชัยภูมิที่สร้างขึ้นเพราะนั้น โดยภาพรวมก็อย่างที่บอกมันต้องพูดภาพรวมอ่ะเพราะว่าเราเราไม่ได้ expect ใครเราพูดทั้งตระกูลใช่ไหม มันถือว่าที่มาเนี่ยพีคแล้ว
ใช่ สุดขีดแล้ว
อ่ะ
ก็เหมือนเหมือนเหมือนอย่างที่ที่บ้าถามอะว่าเขาเผาได้ไหมเงี้ย
ต้นไม้เนี่ยตัดดีกว่าไม่ตัด
คือถ้ามันเสียหายอย่างบางบางบางครอบครัวอาจารย์ไปดูอย่างเงี้ยนะรวยแต่ว่าอายุสั้นหมดเลยผู้ชายตายหมดเลยอย่างเงี้ย
อืม เหลือแต่ผู้หญิง
อาจารย์ก็ อาจารย์ก็แนะนำว่าก็
เกลี้ยงเลยไม่เหลือเลยผู้ชาย
ก็ไป ไปไปคุยกันถ้าคุยกันรู้เรื่องก็ขุดมาเผาซะ
จะดีกว่าใช่ไหมคะ
อ่าพอขุดมาเผาปุ๊บ
ไม่ก็ทำพิธี
ก็ก็จบไปอันนั้นก็จะไม่ส่งผลกับใครละ
ก็คือตัดออกหมดเลยส่วน
ใช่
ใช่ใช่ใช่
นี้ไม่เกี่ยวก็
ไม่
ก็ไม่ส่งผลแล้ว
จะเหลือเป็นดวงใครดวงมันแต่ละบ้านไปแล้ว
ดวงมันเลย
ใช่เพราะว่าอันนี้อยู่เบื้องหลังไงอันนี้อยู่เบื้องหลัง
อืม อืม
อืม
ไม่แต่บางทีถ้าพี่เขาดีมากๆตอนแรกเขาก็อาจจะไม่อยากให้มันอะไร
เขาก็ไม่ยอมใช่ครับ
ทำนองนั้น
ถูกครับเพราะว่ามันคนดีเขาก็ไม่อยากไปไปยุ่ง
มันมันดวงมันไม่เท่ากันไงอย่างที่บอกไงแ
เหมือน
ใช่
ต่ว่าโดยภาพรวมเนี่ยเขาก็ก็คือทุกคนก็ขึ้นแหละ อ่าแต่ว่านี่นี่คือสุดของมันแล้ว ยกเว้นอย่างเดียวว่าเอ้ยเขาอยู่ถูกที่อีก อ่าหรือเขา ทำอย่างอื่นเสริมอะไรอย่างเงี้ย
บ้านบ้านเขาสามแปดอะแปดสามคน
แปดแปดสามตัว
อ๋อ
มีม้า
มีม้าแปด
มีแปดสาม
มีม้าแปดจาก
ด้วยครับ
คน
ห้า
อ๋ออย่างนั้นก็พุ่งมายี่สิบปีอย่างน้อยเห็นเห็น
ยี่สิบปีเห็นชัดมากเลยค่ะอาจารย์ชัดมากเลยค่ะ
ก็จริงอ่ะ ยี่สิบปีนี่ชัดเลยแหละ
สี่
เออก็นี่ไงก็ก็เป็นอย่างนี้ไงอันนี้อันนี้โดยคน
ค่ะ
อ่า อ่าโดยคน
นอกจาก จาก
ติดลบนะฟ้า
จากที่จากที่เศรษฐกิจสุดนี่ลบจนไม่มีจะลบยังไงเนี่ยแล้วก็พุ่งมา
อืม
สี่ห้าสี่หก
สี่ห้าสี่หกเนี่ยมาตลอด
อ่า นั่นแหละ
พุ่งเลย
ไปเดี๋ยวไปคุยกันต่อที่บ้าน
จะไม่
ฮวงจุ้ยทั้งนั้นแหละ
แล้วสรุปว่าอาจารย์ให้ตัดต้นไม้ไหม
ก็ถ้าตัดได้ก็ตัด
ตัดดีกว่าไม่ตัดนะคะมันจะได้ไม่มี
ดูแลให้สวยงาม
ค่ะ
ต้น
ไม่ต้นที่อยู่
ในระยะในระยะรอบๆสิบเมตรเนี่ยอย่าให้มี
ก็ดูแลให้
แต่นี้เดี๋ยวเดี๋ยวพอตัดไปปั๊บเดี๋ยวเขาก็ว่าอีกว่าไปตัดของเขา
เออแล้วยุ่ง
ก็ต้องปรึกษากันก่อน
ไปคุยกันก่อนคุยกันก่อนว่าอย่างอื่นไม่ได้ทำอะไรแค่
ก็ก็นั่นดี
แต่สามต้นนี่ควรที่จะตัด
ตัดต้นไม้ที่อยู่บน
ไม่แต่ว่าตัดมันก็ลำบากเพราะมันก็จะเหลือตออีกไงมันมัน
อืม
ไม่มันจะได้ไม่งอกไปอีกไง
มันก็ถูกหมอแต่ว่าถ้ามันพอมันเหลือแต่ตอเนี่ยมันก็จะมีเรื่องเรื่องอื่นอีก
ลากมันไปใช่ไหม
ไม่มีปัญหาใช้ยา
ลองไปคุยกันก่อนบอกทำให้สวยแล้วกันอ่ะอย่างเงี้ยเผื่อมันมีช่องทาง
แต่ถ้าตัดนี่ควรที่จะเอาตอออกด้วยไหมครับ
ขวด
ถ้าเราใช้เครื่องมือได้ไหม
ไม่ครับต้นใหญ่อะแต่ก่อน
ฮะ
ต้น
แต่มันใหญ่อะต้องเอาเอาออกอีกอะ
คือแต่ก่อนหลังเต่ามันมันมันถึงแค่ตรงนี้เองนะครับอาจารย์แล้วทีนี้ต้นไม้ต้นเนี้ยคือมันมีอยู่แล้ว แล้วพอถมหลังเต่า ให้มันกว้างไปอีก มันก็เลยไปกินต้นรากมันอยู่ลึกมาก
ถูกไหม
ใช่ไงก็เนี่ยไงที่เรากลัวเราไม่ได้กลัวต้นเรากลัวราก
ใช่
แล้วนี่พอเราไปงัดมันออกมามันก็ดึงลง
ไม่ต้องแล้วแหละ
มัน มัน
ไม่ต้องทำแล้ว
ถ้าเราตัดออกมันไม่ยากเลยใช้ยาย่อยย่อยสลายเลย
ตัดเฉยๆไหมตัด
นั่นแหละ
ไอ้ไอ้ที่กลัวคือกลัวราก
ไม่แต่ว่าตัดเฉยๆก็ได้นะมันจะได้ไม่งอกไปอีก
ที่ที่บอกว่าแทงฐานน่ะ
แต่ว่าตอไม่ให้โผล่ขึ้นมา
เออได้ได้ได้
ตัดแบบ เอาเข้าไปแบบ
ไปคุยกันก่อนครับ
ไปคุยกันก่อนเออแค่ตัดเฉย
มาคุยกัน นะว่าบางที
โอ้ไม่ได้เลยเรื่องนี้เซนซิทีฟมาก
ๆใช่เดี๋ยวเขาเดี๋ยวถ้ามันเกิดอะไรขึ้นซึ่งมัน
ใช่ เนี่ย ปุ๊บ
คนเขากำลังคนเขากำลังเข้าใจว่าดีๆแล้วก็ดีจากอัน
เขากำลังรุ่ง
แล้วมันกำลังเปลี่ยนยุคก้าว
นี้พอไปแตะเขาเนี่ยเดี๋ยวเป็นเรื่อง
โอ้เป็น
แล้วมัน
เพราะว่า
แน่นอนเลย
กำลังอยู่ในช่วง
พี่น้องตีกันมาเยอะแล้ว
นึกออกไหม ไม่แล้วมันมันไม่ได้มันไม่ได้เป็นเพราะเราไปแตะมันเป็นเพราะเวลาเขาหมด
ครับครับ
แล้วแล้วบังเอิญ
เขาทำเลยดีกว่า
เขาไม่เข้าใจ
ยุ่ง
ก็ไม่เข้าใจ
ใช่เดี๋ยวเข้าใจผิด
อืม
นี่นี่สดหรือว่าไม่สด
กันเกิดเปลี่ยนยุคปุ๊บแล้วเราทำอย่างนี้
ไม่ เก็บไว้ฮะ
ให้เขาเริ่มแยกก่อนดีกว่า
เออให้เขาเริ่มแย่เริ่มแย่
มา อ่ะ
เขาเริ่มรู้สึกกัน
นะก็ได้ความรู้เรื่องสุสานนะสนุกนะเวลามาตรวจสุสานนะแต่ว่าไม่ไม่ค่อยตรวจเพราะว่าอย่างนี้แหละเดี๋ยวตีกัน
อืม มันเป็นเรื่องเซนซิทีฟไงถ้าถ้าเป็นเป็นเป็นเจ้าของคนเดียวโอ้ยเอาเอาไงก็ได้บอกสอนทั้งนั้นอ่ะแต่ถ้าหลายคนมันทำไม่ได้
ต้องต้อง ต้องสามัคคีกันจริงๆนะ อ่ะไปแค่นี้
เดี๋ยวมันเกิดศึกในตระกูล
เดี๋ยวเราไปดูที่บ้านต่อ